สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแวนด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดความสนุก ความบันเทิง และต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ให้อ้ายขอถามแหน่ สมมุติว่าอ้ายสิไปขอ แต่ช่วงนี้เงินยังบ่พอ น้องพอสิหลุดอีกได้ บ่
บ่แม่นเสื้อผ้า สามตัวห้อยเด้อสิมาต่อ ลูกเขามีแม่มีพ่อ อยากได้แต่บ่อยากเสีย
ซื้อคำเขาแถมเสื้อ ซื้อเสื้อแถมบัตรเติมเงิน บางหันมีดาวมีเทิน สามปีบ่มีฮอดดอกเบี้ย
โอ้ยจังแม่นซาดอันนี้คนบ่แม่นแก๊กเจีย สิไขฝากินง่ายคือเบียร์อยากได้เมียต้องห้อยแน่ใจ